วันนี้เรามาอยู่กันที่ Glock 17 BB กันบ้างนะครับ นี่ตัวนี้ในชุดเนี่ยมา พร้อมกับไอ้กระเป๋านี่เลยนะครับ กระเป๋าฟองน้ำตัวปืน ลูกสูบสำรองนะครับ แล้วก็ ตัวแทงกันลูกติดในท่อ ซึ่งปกติถ้าเราใช้ลูก บีบีกันดีๆ มันก็ไม่ติดอยู่แล้วนะครับ จะติดก็ในกรณีไปใช้ลูกแก้วลูกเหล็กอะไรพวกนั้นนะครับ ตัวปืน นะครับ เนี่ยมาแรกๆเขาจะล็อกไกไว้แบบนี้เหมือนกันกับก๊อก18 จริงๆแล้วตัวก๊อกเนี่ยทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันต้องสไลด์1ที ดันไปนิดนึงไอ้ตัวเนี้ยมันถึงจะโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะดูนะครับปึ๊บเห็นไหมเนี่ยมันกลับมาแล้ว แปลว่าตอนที่เราเลิกเล่นเสร็จอะเราต้องกดล็อกไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ มี hop up ในตัวนะครับ ซึ่งต้องถอดสไลด์ออกมาโดยการที่ ดึงตรงนี้ลงมาทั้งคู่นะครับ มันเลื่อนลงไปได้เนี่ยตรงนี้นะครับ มันเลื่อนลงไปแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ เนี่ยแต่มันต้องเลื่อนทั้งสองข้างนะครับ คือเลื่อนดึงลงมาทั้งคู่ แบบนี้ แล้วก็ถึงจะเอาสไลด์ออกมาได้ ซึ่งไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ตัวหมุน hop up มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ หมุนเพื่อปรับให้ตัวยางเนี่ยมันขึ้นหรือลงนะครับ ศูนย์หลังนะครับเป็นแบบสีแต้มลงไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ ถอดเอาไปใส่พวก RMR อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้านี่ก็เป็นแต้มสี เฉยๆ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนนูนๆขึ้นมานะครับ โอ้สวยนะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับ 766 กรัมนะครับ ก็ 700 กว่ากรัมเกือบกิโลนะครับ ไม่ตัวซีรีส์เนี้ยที่เป็นก๊อกหรือ 1911อ่ะ1911 จะหนัก 800 กว่ากรัมนะครับ จะหนักกว่านะครับ เพราะส่วนท่อนล่างมันเป็น zinc alloy ด้วยนะครับ ตัวนี้ท่อนล่างเนี่ยมันเป็นโพลิเมอร์ตัวท่อนบนทั้งหมดทั้งชุดตัวนี้เนี่ยมันเป็นโลหะ zinc alloy มันก็เลยน้ำหนักน้อยกว่า 1911 นะครับ องค์ประกอบเนี่ยถือว่าจับใช้ได้เลย นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดกำลังพอดีเลยนะครับ ตัวนี้เรามาดู magazine บ้างนะครับ magazine เวลาใส่ลูกของก๊อกนะครับ เราจะใส่ในช่องที่ใหญ่ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันแคบกว่าตรงนี้ เนี่ยต้องดึงสปริงลงมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่ตรงนี้กว้างใส่ลูกจากตรงนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เหมือนปืนอัดลมใส่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ ใส่จากข้างล่าง ตรงนี้นะครับ จะใช้มือใส่หรือ speed loader ก็ได้ ส่วนการเติมแก๊สนะครับ เราต้องดันฝานี้สไลด์มาข้างหน้า ดันออกมาสุดเลยก็ได้ แต่จะไม่ต้องดันสุดก็ได้นะครับ ก็คือโดยการที่ดึงตรงนี้ลงมา เนี่ยมันจะดึงลงมาได้เป็นแบบสปริง นะครับ เนี่ยมันจะดึงลงมาได้ เนี่ยมันเป็นสปริงนะครับ สปริงดันตรงนี้ไว้ ดึงลงมาสไลด์ฝา เอาออกมาหมดเลยก็ได้นะครับ หรือจะเหน็บไปเฉยๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้เอาเปิดแค่นี้พอ ให้มันพอเห็นว่ามันเติมได้แค่นี้ก็ได้นะครับ เหมือน Glock 18 นั่นแหละนะครับ แก๊สที่ใช้นะครับ ก็ต้องเป็นแก๊สสำหรับปืนบีบีกันโดยเฉพาะนะครับ เอาแก๊ส ปิกนิกมาไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ดูคลิปจริงๆ เพราะเผื่อคนบางคนดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาแก๊สปิกนิกมาเติมก็ยิงผู้ทีเดียวได้แค่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราเติมแก๊สนะครับ รูหัวแก๊สจะค่อมรูเล็กๆตรงกลาง แล้วก็กดลงไปนะครับ ก็ประมาณสัก8 ถึง 10 วินะครับ สัก2รอบก็ได้นะครับ แบบนี้กดลงไป นี่นะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การใส่ลูกนะครับ ก็ดึงสปริงค้างไว้นะครับ จะใช้ speed loader ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะสะดวกดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ speed loader นะครับ ก็จะใช้มือก่อก็ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้ลูกมันเรียงกันแบบนี้นะครับ มันจะใส่ได้เยอะกว่านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่แล้วเห็นไหมเรียงสวยเลยนะครับ จะอยู่ประมาณ 26 นัดโดยประมาณนะครับ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ใส่ปุ๊บ แล้วก็สไลด์ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะยิงเป็นแบบ semi-auto นะครับ ถ้าลูกหมดก็จะค้างสไลด์นะครับ ตัวกล้องไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เนี่ยสไลด์ 1 ครั้ง ถ้าเราไม่กดตรงกลางไปด้วย ตรงนี้ เนี่ยมันจะไกมันจะไม่สามารถกดลงไปได้ มันจะยิงไม่ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็น safety ไกนะครับ เป็นไกอ่อนตรงกลางเล็กๆ เราต้องกดเต็มๆลงไป เดี๋ยวเราจะมาดู FPS กันนี่ครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ 330 นะครับ เป็นแบบ blowback นะครับ ยิงแล้วก็มีแรงถีบนะครับ 3 2 3 เราจะไป test ระยะให้ดูนะครับ ว่ามันยิงกันที่ระยะไกลแค่ไหนนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยปืนบีบีกันมันก็จะยิงเกิน 20 เมตรอยู่แล้วนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับในกรณีที่ลูกหมดนะครับ มันก็จะค้างสไลด์แบบนี้นะครับ ตอนเราปลดสไลด์กลับไปเรามี 2 วิธีนะครับ คือในกรณีที่เราเล่นต่อก่อน ในกรณีที่เราเล่นต่อ เราเอาแม็กออกมา ยังไม่ต้องทำอะไรกับตรงนี้นะครับ เราก็เติมลูกเข้าไปนะครับ สมมุติเฉยๆนะ ผมสมมุติให้ดูนะครับ เนี่ยว่าผมใส่เข้าไปสัก 3 นัดก็พอนะครับ 3 นัดก็พอนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปปึ๊บ มันมี 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือดันตรงนี้ ลงมานะครับ ขนานกับสไลด์ปืนกดลงมาเลย กับวิธีที่ 2 ก็คือดึงถอยหลังมานิดนึง นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ววิธีที่ 2 มันจะเท่กว่า นี่แบบนี้เห็นไหมครับ มันจะโคตรเท่นะครับผม วิธีแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเป็นปกตินะครับ หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมเอาแม็กออก แล้วก็กด ล็อกแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตรงเนี้ยกลไกตรงเนี้ยที่อยู่ข้างในมันคืนค่ากลับไปเหมือนเดิมนะครับผม จะดีที่สุด แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้ แยกแม็กเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่ไปก็ได้นะครับ แต่อย่าไปใส่กระสุนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าจะยิงใหม่ต่อให้ใส่แม็กไปมันก็กดไม่ได้ มันต้องสไลด์ก่อน1ทีอยู่ดีนะครับผม ก็แปลว่ามันไม่ได้ขึ้นลำรอเอาไว้นะครับ ดังนั้นการเก็บก็ต้องเก็บแบบนี้นะครับ สรุปก็คือตัว Glock 17เนี่ย ยิงสนุกแน่นอน ระยะเกิน 25 เมตรแน่นอน จากในคลิปที่ดูนะครับ แบบ slow motion แต่ช่วงปลายๆเนี่ยมันจะเหินขึ้น ซึ่งวิธีการแก้นะครับของพวกนี้ก็คือเราต้องถอดสไลด์ชุดนี้ออกมา แล้วก็หมุนแกน hop up ครับ หมุนถอยหลังนิดนึง เพื่อให้ตรงอันนี้มันสมมติว่านี่เป็นยางมันจะกดเอาไว้อย่างนี้ พอเราหมุนถอยหลังมันก็จะคลายออก ยางมันก็จะค่อยๆขึ้นมา คือถ้ายางเนี่ยมันไม่ลงไปลึกนะครับ มันอยู่ประมาณกำลังดีเนี่ย ลูกมันจะเหินน้อย เหินมากเหินน้อยขึ้นอยู่กับการปรับ hop ตรงนี้นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าทุกปืนนะครับที่ปรับได้ ผมกำลังจะบอกว่าทุกปืน ที่มี hop up และปรับได้นะครับ โดยเฉพาะตัว BB gun ปืนพกสั้น ส่วนใหญ่จะปรับได้เกือบหมด แต่มีบางอันปรับไม่ได้ก็มีนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ Glock 17นะครับ สวัสดีครับ